สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็หนาวหนาวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิมา หาขุดกระปูคือเก่าครับวิถีอีสานบ้านเฮากะ ทงนาทั้งนาตับเต่าทั้งนครพนมยังพอมีอีปู ยังพอมีกบยังพอมีเขียด ให้หาให้ค้นหาอยู่ตลอดเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับเนาะสักหน่อยก็คือสิเลาะมื้อ นะครับเนาะ คนขุดมื้อนี้ก็หลายครับสามคนมาขุดซอยกันว่าสิเอามื้ออ้อ ให้แม่ กินลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศสิม่วนสิเป็นจังใด เนาะครับเนาะโดยเฉพาะ ผู้ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะครับทางไกลอาจจะเห็นบรรยากาศเก่าๆเนาะครับเนาะกลับมาเบิ่งน้ำกันครับวิถีชีวิตวิถีอีสาน ไปกันเลยครับ โอเค อีกแล้วพี่น้องมาขุดปูอีกแล้วพี่พี่หูใหญ่พี่เว้ยพี่ พี่ โอ้ดังมันเบิ่งใน เอฟ ซี ในหันก็มีปูหูปูนะนี่เว้ยหูดังมันนี่
อันนี้คือหลายแฮะยามเขาเขียวนะ
นี่ นี่
นี่นี่บอกนี่บอก
ว่าสั้นแล้ว
ไม้มาฟาดไหม
ได้
มันดัง
เห็นอยู่บ่ไหม
แกงกับปลากูจะไม่ต้องห้าง บอกกล้าปีน
ไป
รถเกียว
หูใหญ่อยู่บ่ไหม อู้อู้หูใหญ่เลยตัวนี้ปุ๊บไปปุ๊บแล้ว
ยังไง
หูใหญ่หูใหญ่หูใหญ่เฮ้ยมันไปรอข้างหน้า
ไปลองข้างหน้า เดี๋ยวกลับมาเลยเด้อคอยว่าพี่อยู่ก่อนเลย
งานนางพวกแล้ว เอาก็ไปจังสี่วะ
หูหนูบ่เคยไหม ลงลุ่มวันนี้
เฮ้ยสองตัว
ไม่หูหนูบ่ไหม ชุดจิตปิด หูปูเป็น
เอาไปเปิดไว้น้ำเสียมเด้อ
หูปูเป็นเพียงนั่นวะโอ้ พอแล้วบัดนี้ ครบบ่ไหม ใหญ่บ่บ่ใหญ่บ่ ใหญ่บ่ จุ้ย
นี่หอยนี่มันเป็นอะไรนี่บนนี้
ฮะ หอยมันก็กินได้ตัว
มันนี่
หอยเชอรี่ เสียบัดนี้อ้วตัวผู้ตัวแม่ไหมตัวผู้เอ้าใส่ถุง ใส่ให้เปิ่มโชว์ดู โชว์ดูโชว์ดูเดี๋ยวเดี๋ยวยืนหันเออ เออพี่พี่พี่น้ำปลาเว้ยพี่ตัวนึง โอ้ตื่นไว้ตัวนี้
ตัวดื้อ ตัวเมีย
เออ เอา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 นั่นแหละเปิ่มว้าวเก่งเว้ยยกมาเลยยกมาเลยขี้เหงื่อกระยามัน โอ้โห
ใส่เลย
นี่ใส่เลย ใส่ทั้งเหงื่อแหละเออห้อยห้อยนู่นนี่เอาเนี่ยเปิ่ม
ของอีสานคืออย่างไง
เออได้หอยพร้อมเยี่ยมมากอุ้ยบรรยากาศ เออไป ปลายักษ์โต ไม่นับบ่ อ่าโต พระเอกไง
มันดังบนเลยขาวๆไหม
ธรรมดานะครับโบราณเขาว่าว่านะ ไปคุดกับปูบอเถิงนะเออเออเออ ไฟมีเด้อเด้อ
ไปลุงดีมีเด้อ
ไฟคุดบอเถิงนั่น แสดงว่าไห้นะครับยังน้อยนะเขาว่าเด็กน้อยไห้เหิงนั่น
ไปลุงดี มาถึงแล้วก็ดี
คุดกับปูบ่เถิง
มาถึงมาถึงมาถึงเนี่ยแขนมาถึง
บ่เถิงบ่ไม่เอาเลยไม่เถิง เถิงแท้ๆแหละ
แขนมาถึงแล้ว
แขนสั่นแล้วสั่นผมเอามือนั่นก็อยู่ในนี้ครับ
ไปเด้อไปฟาดหัวได้ควรจะไปใกล้เด้อ
โอ้ย ตรงไหนวะพูดอ่ะ
ยอดพอก่อนนะ
ยอม
ยอมสุดแขนแล้ว
อุ้ยคนอย่าเสียเมื่อ พูดอ่ะ โอ้ยหอนน้ำบ่อ ไหน
หนูหนูรู้จัก
นี่นี่นี่รูนี้รูใหญ่นี่
ไหน
นี่ใหญ่ไหม
อันไหนอันนี้เหรอ
เออ อ่ะมาถ่ายมาถ่ายทำไมมาถ่ายทำไมมาถ่ายให้ปูนี่พี่
ถ้าลึกเข้าไปยิ่งใหญ่นะ
อ่ะไม่ต้องทำอะไรมันเยาะอันซองให้เห็นปูนี่เด้อ
เออ
เห็นป่ะอ่ะ การ
เห็นแล้ว
โอ้ยเป็นปูปูอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่ใหญ่ไปไหน บ่ใหญ่
แต่ว่าใกล้จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วรูใหญ่แล้วเป็นผงแล้ว โอ้หอมดินเลย นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูไอ้สิ นี่ ปูเล็กๆ <laughs> รูมันบ่ใหญ่เนาะ ปูผู้เฮ้ยหูบ่ใหญ่ เออเอาเพิ่มมา หัวซักเลยครับพี่น้อง โอ้โห
ผมพอ โอ้ยตัวน้อยเขาได้กล้วย
สมพอลุงเบียร์นั่นบ่ สมพอลุงเบียร์จม
สมพอลุงเบียร์ขาแข้งมันละ
โอ้ย
สมพอลุงเบียร์เราขาแข้งมันแล้วเสียแล้วเหรอวันนี้นะ
มันลุบลูฮู้ฮู้ฮู้เลิกบ่
ลงไป
โอ้โหเอาเปิดใส่เลยใส่ทั้งย่านแหละ
เสียเสียมาลุงเบียร์โอ้มาตามกับปูเสียแล้วบัดนี้ เสียแล้วบัดนี้นะ ที่นั่งมันมี
อุ้ยหูใหญ่ขนาดนี้ที่หูนี่นะ อุ้ยไม่ลึกด้วยปูแม่แน่ๆถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ย เพิ่มมาเพิ่มอีกเพิ่ม ยังมาเพิ่มอีกเพิ่ม
กบก็บอกเพิ่ม
ยังมา ยังมานี่คุดเยอะเชะซองพี่ซองพี่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก
พี่ อ๋อกำลังรีบลงแหละปุ่นี่
อืม
มันรีบลงนี่นี่ไง
อืม เอ้ยเอาไปเอาไปไป โอ้โห
นี่นี่
นี่ไง โอ้โหปูผู้ครับ เอฟ ซี กล้ามหลุดเลย สวยงามตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
โอเคอ้าวเจออีกแล้ว
โอ้
หูใหญ่ป่ะ
ใหญ่
ตัวใหญ่
กี่รู
สอง
ปาดโต
ขนาดที่ห้ากว่านี้นะพี่น้องเอ้ย
รูใหญ่สองรูเลย ขนาดสิขาดกับบานนี้บอกเว้ย เพิ่มไปเอาเพิ่ม โอ้โหรูใหญ่จริงๆ เออลุงไว้มาพูดพี่พ่อม ยอดแล้วยอดแล้ว โอ้โถ ใหญ่เนาะเว้ยเนาะ
ตัวใหญ่เลยทีนี้
ยังเป็นปูผูอยู่
ไม่มีกระปูนเท่าไหร่นี่
มี
มันสูด
สูตรอะไรมันจะไปสูตร
ไหม ไว้มาคุยพี่ให้
เฮ้ยมาคุดเพียสองหู โอ้ต้านออกหลายปานนั่นบ่บัดนี้
วิรูใหญ่นะเนี่ย เอ้า รูเริ่มเล็กลงแล้ว
ถึงอยู่บ่เว้ย
รูมันเริ่มเล็กลงอ่ะ
นี่คือว่าดาบ จะว่า เลิกแล้วดาบ
พี่ปูผู มามามาคุณพี่นะสองตัว
โอ้ยมาเลย
หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้วบาดนี้เว้ย จกเลยบาดนี้
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
บุญไหนมึงช่วยพ่อจกบ้า
นี่ ดาบมาจกเลยดาบมาจกเลย
จกเลย ถอดเสื้อซะก่อน เจอแล้วโอ้โหเมด้วยคุ้มค่ามากเลย
ตัวเมีย
เพิ่ม
อันนั่งเปิดมา อ่ะ
ไหมไหมมาคุดได้ไหมงูใหญ่นี่ โอ้ได้ตัวไหม
ผู้ใดผู้ฐาน
โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวงามๆ
ได้หลายจุดเลย
น่าหลายเติบแล้วเนาะเปิบเนาะ โอ้ไม่แม่เจ้าโอ้ แม่เจ้ากำลังชัดการอยู่ ถึงได้หมอถึงคุดถึงอยู่ได้ ชอดบ่เว้ย
โอ้ยไม่พูดเลยพูดต่อเลย
ปึ้งปึ้งแล้วบ่
มันกำลังกระหอดกำลังหอดหูปึงมันเลย เราต้องเติมก้มโอ้ได้ตัวเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
อืมเอาเสียมตัวนี้
เข้าไปรถ
เอ้าบ่ถึงมันนะ
เลิกเลิก
สิถึงแล้วบ่ไหม
หมดแล้ว
มันใกล้แล้วเห็นหูกำลังจะกำลังเปิด
ต้องถึงเบ้ามันบ่ ถึงบ่บาท โอ้โห อ๋อ นั่นเป็นล่างมือแหละปิดจบแหละ
มันใกล้หนองน้ำเนาะ โบราณมันกล้ามนี่พี่น้องเอ้ย
ถึงแล้วยังถึงยังไหมโอ้โห ตัวใหญ่
เมียตัวผู้
แฮมไม่ไม่ไม่พูดให้ทำแม่
ตัวเมีย
มันอยู่ใกล้กันเมียทั้งนั้น
โอ้ยตัวขึ้นมาแล้ว
ผู้แม่ไม่รู้เห็นแต่หำแม่
โอ้เรื่องยากนะ
ค่อยๆเอาใจซับมัน
นั่นมันมากุนมาทางมือ
คนไทยเอาตีนแล้วมึง ตีนเนี่ยมันไม่เป็นว่าจะได้รู้เปล่าเรื่องจริง
เสียไหม พูดหรือแม่ฮะ
เมีย เมียได้โซ่โซ่โซ่
ไหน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 โอ้โห คุ้มค่า โอเคพอแล้ววันนี้ เอฟ ซี ได้หลายขนาด พอแล้ว วันนี้ได้บักซาวเนี่ยพอแล้ว ก็สิเอามาต้มมาป่นเนาะแซ่บๆให้อีแม่ป่นน้ำนี่มันเดือนสามเลย
ไปไปไป
กระปูก็เริ่มสิ
ไป เดี๋ยวพูดนี่เฮ้ยพูด
เขาเรียกว่าปูสิเริ่มสิเปิดหู้เลยนะครับเนาะ
มันได้บ่พูดหน่อยให้บ่
กะเฮ็ดให้เฮาหาหู้มันง่ายขึ้น
พูดหน่อยให้
นะครับเนาะกะ
ผมไม่ดีนะเฮ้ยฝากตัวมาเอง
โอ้ สำหรับผู้ที่อยู่กลางบ้านต่างเมืองไกลๆเพิ่งส่งสิขึ้นฮอดบ้านเนาะครับเนาะมาเด้อมาขุดปูน้ำกัน นะครับบรรยากาศก็เป็นคือท่านเห็นแหละครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็พอขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ